เป็นเจ้าบ่ เจ้าไปยัง
ขณะนี้พี่น้องกำลังรอนะครับรอทีมงานซ้อมหมอลำนะครับมาแล้วตอนนี้พี่ต้นมาแล้ว ป๊าดมื้อนี้ก็ใส่สุด ลายอับอายแท้มื้อนี้แหม
มันเป็นพระด้วยครับ
บ่แม่นพระได้พี่น้องคันแม่นพระก็สิเลี้ยงเบิดอันนี้
มันมีขาวอยู่
อันนี้พระผสมเมซี่เนาะ <laughs> บ่แม่นพระซื่อๆติพระผสมเมซี่ โอ้ยเนาะ อะโธ่ รู้สึกว่าพี่ต้นจะแบบหน้าเด็กขึ้นหรือเปล่า
ใครรู้สึก
อ่ารู้สึกว่า พี่ต้นจะหน้าเด็กขึ้นมากนะครับ
อ่า
ไปเฮ็ดอิหยังมาเนาะนี่เนาะเนาะ
ไอ้สิย่อมเท่าเนาะ หนาว
นะครับ หน้าตานี่เหมือนประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
<laughs> ว่าไปอีกละ ได้สิย่องอะไร
ปัด
มักย่องอยู่
โอ้ยายายา ป้าอีหลีอีหลีอีหลีอันนี้ให้พี่น้องตัดสินเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ อ่าคอมเมนต์มาหน่อยว่าตอนนี้พี่ต้นวิมลชัยนะครับพระเอกต้นวิมลชัยเราหน้าอ่อนมากกี่ปีถ่ายมากี่ปี เอาอีหลี
ไอโฟนเนี่ยมันมันปรับให้บ่
บ่ได้ปรับเลยสดๆเลย
โอ้
อีหลี
มั่นใจได้วะ
มั่นใจมั่นใจได้
มั่นใจได้วะ
มั่นใจได้เอาพี่น้องมีวัดพระ <laughs> พระกับเมซี่จะเป็นหลายมือนี่
โอ้ยหอดพระบัดนี้ทางนั้นนี่พระนี่
พระหนีเที่ยวเด่น
นี่เกี่ยว
ก็ว่าไปนอนวัด <laughs> พี่น้องมาข้างหลัง อ่า
อันนี้ไปเอามาจากไสก่อนขอพาเลี้ยง
อ่าอ่าไปมาใส่
มาเลี้ยง
อ้าวผู้ใดใส่ผู้ใดใส่เพื่อนของได้แม่ นิดเดียวนิดเดียว เอาปยงปยง ปยง
บรรยากาศก่อนซ้อมก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับนะครับ มวนๆกันโซกัน
แม่ จ้างยี่สิบบาทยืมเงินนะ
ทางนั้นจะเป็นคุณพ่อการชัยกับน้องมานะนะครับพ่ออาทิตย์แล้วก็นะครับพี่สุสายใยนะครับ พี่แซมนะพี่แซม พี่แซมทักทายพี่น้อง เอฟ ซี เขาเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องครับ
<laughs> ก้มหน้าก้มตา
เป็นจังไดคนติดตามอะไรมาได้ครับ
ตอนนี้
ฮะ
ห้าพันแปดนี่นะครับตอนนี้ครับ
โอ้เร็วอยู่จ้ะล่ะ เร็วอยู่ดิถือว่าเร็วดินี่
เร็ววันเป็นว่า
เร็วเร็วเร็ว
ต้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจนะครับน้องปันปันมาแล้วคนสวยครับ
ถือว่าเร็วอยู่
ท่านนั้นเป็นยังกันเนาะท่านนั้น
พ่อพ่อคนคิวเจอแล้ว คนคิวเจอแล้วพ่อ เอาคนคิวเจอแล้วผู้ใดใส่หอเสียงโค้ดเลยน้ำมูเลยนะ
กูเมื่อยแล้วบางเอกก็พ่อเลยโอ้ย เป็นโรคปวดอง เจ้าเจ้าอันนี้นะคือหน้าปก
ในห้องซ้อมนะคะ
โอ้ย โอ้ย
เจ้าท่านจริงๆเมื่อกี้ก็
ตั้งในในเสียงแทบช็อกเกิดอะไรขึ้นกับเบาเอง
เกือบผู้ใดไม่ได้ขี่ตรงมา ไปลงใช่เกือบ
ไปซุปของผู้ใด
โอ้ยหัวอะไรกับไง
ถือจากไหนกล่อง ถือสิบ่กล่องน่าสิบ่ น่าสิบ่ปวดแขน
ไก่อันนี้สาอะไรสาระ
เป็นสันยิ่ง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 เลยถือโดน
คลิปเดียวว่า
มีโศกมีเสาเท่านั้น
โอ้คลิปอันนั้นภาษาญี่ปุ่นน่ะบ่เออผมเบิ่งอยู่
เดินบ้านกับ
พี่น้องจอยเบิ่งคลิปนี้ไปเรื่องข่อยไทยทุกคนทุกไล่มาเลย
ทุ่มวัดตัวแล้ว
ทุกคนโตมาเลย
มาแล้วครับ พี่เปาสวัสดีครับ
พระมาทางไหนอ่ะ
เปามาแล้ว
พามหายากหนึ่งก้อยผมยาวผมยาว
สาวเปล่ามา
พระหนีเที่ยว
เอา อันนี้สาโทรศัพท์พี่เด็ก
มาลูกเอาไปเลย
เห็นไหมในกระเป๋าเมีย
เดี๋ยวไม่แม่แม่แม่เดี๋ยวดิ แต่แต่เขาไม่คนเอาอยู่ไหม
เจ๊เจ๊เขาบอกว่าไปทำแรกกับโลกนะขึ้นลูกไปได้การใส่หน้าโคไปก็ยังสีจอดำมือนี่จอเจอคนเลยใครหน่อยก่อนเอายิ้มรอๆกันนะว่า เออคือบอก
มันก็เลยเป็นข่าว
อ่ะพี่น้องสำนีเรื่องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำนีสกอน
อีนี่คือได้เร็วแท้
เอา
คือได้เร็วแท้
แอบชอบ
เอา ช่องนี้อ่ะ
อุ้ยสวัสดีจ้าไอ้ซ่าไอ้ซ่า
คุณบักต่างด้วยคุณ
เอาผู้เมียนติญี่ปุ่นติ
ตัวโตต่อกันกัน
ฉากแรกฉากแรกแล้ว
พี่น้อง
แม่แม่
เอา
ครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สำนีครับพี่น้องครับขอบคุณที่รับชมครับฝากกดติดตามนนท์ชานนท์ลำเพลิน Official ครับ นะครับพี่น้องครับขอบคุณหลายสวัสดีครับ
ไอ้ต้นติ